ครับ สวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกรกฎนะครับ เป็นอย่างไรบ้างนะครับ จากปรากฏการณ์มฤตยูสัมพันธ์กับดาวพระเกตุนะครับ ดาวพระเกตุจะทำการโยกย้ายในวันที่ สิบสาม กันยายนนะครับ ไปจนถึงวันที่ เก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กินระยะเวลา สอง เดือนหรือ หกสิบ วันนั่นเองนะครับ เกิดเรื่องอะไร นะครับกับชาวราศีกรกฎบ้าง เอาละนะครับนะข่าวดีสำหรับชาวราศีกรกฎ ถ้าในพื้นดวงเดิมของท่านเป็นคนที่มีเรื่องของลาภผลหรือผลประโยชน์ แล้วปีนี้คุณไม่ได้มีดาวศุกร์เป็นการกี คุณอาจจะมีโชคแบบฟุกฟุกนะครับนะจาก คนนะครับปานกลางอาจจะกลายเป็นคนร่ำรวยมหาเศรษฐี คุณอาจจะเป็นคนที่โชคดี มีโชคมีลาภแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะแต่ถ้าพื้นดวงคุณต้องเอื้อต้องเลือกพวกนี้ด้วยนะ บางคนเนี่ยดาวกระดุมพระราพระปุตตะโยกกันเข้ามาอย่างดีเลยนะครับนะ และดาวพระศุกร์คุณเป็นเกษตรนะ โอ้โห และทักษะคุณไม่เสียนะ คุณมีเกณฑ์ที่จะถูกรางวัล ถูกรางวัลใหญ่นะครับนะ มีมีโอกาสที่จะแบบพลิกหน้ามือเป็นหลังมือ มีโอกาสที่ตัวของคุณเองเนี่ยนะครับ จะมีความโชคดีมาแบบ ตาอยู่อะนะฮะ ตาอินกับตานาเนี่ยแหมเขารักกันมานะ เอื้อเฟื้อนะ พอวันหนึ่งมีปัญหา นะครับ ตาอยู่เอ่อคว้าพุงเพียวๆไปกินนะก็คำกรประมาณนั้นน่ะ คุณจะมีเรื่องแบบฟุกๆแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะครับนะ แต่ทั้งนี้ต้องย้ำนะ อยู่ที่พื้นดวงแต่ละคนด้วยนะนะครับ เพราะอันนี้เป็นการพยากรณ์ภาพรวมนะครับนะ แต่ว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันแบบส้มหล่นทำให้คุณเองเนี่ยนะครับ เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าในพื้นดวงเดิมคุณโอเคนะครับ แต่ในขณะเดียวกัน แม้ถ้าคุณแจ็คพอตมีดาวพระศุกร์ปีนี้เป็นการกินีพอดีเนี่ย จากที่คุณมีโชคมีลาภเนี่ย คุณ คุณ คุณกลายไปว่าคุณจะเสียโชคเสียลาภแทนนะ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นไปแสดงผลในเรือนลาภะ แล้วเป็นการกินีมฤตยูเนี่ยแปลว่าภัยอาเพศ ภัยอาเพศในเรือนลาภะก็แสดงว่าคุณเองไม่มีโชคไม่มีลาภ นะครับ ตัวคุณเองเกิดอุบัติเหตุในเรื่องของโชคลาภ ตัวคุณเองถูกเบียดเบียนในเรื่องของโชคลาภนะครับ ถูกเลื่อยเก้าอี้ ถูกหักหลัง ถูกทำนู่นทำนี่ ทำให้คุณเสียหายนะ ปกติอาจจะโดนสัก สามสี่ เดือนข้างหน้า พระเกตเข้าไปจาก สาม เดือนเลื่อนเป็น สาม วันนะฮะ ทำให้มันไวขึ้นนะครับ เพราะมรุเอ่อพระเกตเนี่ยแปลว่าวุ่นวาย เป็นดาววุ่นวาย เขาเรียกบุญเก่าอายุยืนนะครับ ถ้าอยู่ในภพเรือนดีก็พานดีไปด้วย นะครับบังเอิญอยู่ในภพเรือนดีจริงมันควรที่จะพาไปดีใช่ไหมแต่บังเอิญดาวศุกร์คุณเป็นกาลกินีมันก็เลยพานให้คุณเสียไปเลยนะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าตัวเองโชคหดโชคหายในช่วงเวลาดังกล่าวก็ขอให้รู้ว่าเป็นอิทธิพลของดวงดาวต้องรู้หลบหลีกเลี่ยงนะครับไม่ใช่แบบเอ้ยฉันเคยได้ฉันเป็นคนโชคดีฉันต้องโชคดีตลอดชีวิต คุณคิดผิดนะครับถ้าคุณเจอดาวศุกร์เป็นกาลกินีเนี่ยโชคคุณไม่ดีแล้วนะครับคุณโดนแน่นะครับมฤตยูนะครับพระเกตกระทุ้งเข้าไปเนี่ยล่อสะล่วงเลย แต่ถ้าเป็นทักษะที่ดีคุณจะมีโชคถ้าคุณรู้สึกว่าโชคฉันดีจังทำอะไรก็เฮงทำอะไรก็อะไรประมาณนี้นะก็ยินดีกับคุณด้วยเลยเพราะคุณนี่ก็มีเกณฑ์ที่จะเป็นเศรษฐีใหม่ นะครับจากวิถีชีวิตจากอะไรของคุณเนี่ยจากโชคลาภคุณมีเกณฑ์อยู่นะครับนะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าไพ่องค์พ่อพระศิวะจะแนะนำชาวราศีกรกฎยังไงให้โชคพุ่งนะครับ โอเคสามสามนะครับเป็นไพ่ที่ค่อนข้างจะแรงนะครับนะ โอเคดาวอังคารเป็นดาวธาตุลมอ่าธาตุลมเวลาได้มันได้เร็ว สามสามลมกับลมโอ้โหเร็วเลยทีนี้เรามาดูสำหรับชาวราศีนะครับกรกฎ สามสามไม่ระแคะระคายนะครับ ไม่ระแคะระคายชาวราศีกรกฎเลยเพราะชาวราศีกรกฎจะมีดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะในราศีเมษ มีดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะในราศีพิจิกนะครับชาวราศีกรกฎไม่กลัวดาวบาปพระเคราะห์องค์นี้นะครับนะ เสริมยังเสริมในเรื่องความโชคดีให้กับชาวราศีกรกฎด้วยนะครับนะเพราะมาจากภพดีเรือนดีนะแต่ว่าสามสามถ้ามาจากราศีอื่นที่มาจากเรือนเสียอันนี้เละนะนะครับเฉพาะราศีกรกฎ ดาวอังคารจะให้ผลแบบปัจจุบันทันด่วนของคุณทำให้คุณมีโชคมีลาภมีลาภมีผลมีโอกาสและไทม์ไลน์ในเรื่องสองเดือนนี้ดาวอังคารคุณเดินดีหมดเลยนะครับอยู่ในราศีกันในราศีตุลราศีพิจิกเนี่ยซึ่งเข้าในภพดีเรือนดีคุณหมดเลยก็เลยส่งเสริมให้ชาวราศีกรกฎประสบผลสำเร็จในเรื่องของลาภผลผลประโยชน์นะครับแล้วคุณเองก็จะได้แบบ เอ่อไม่คาดคิดไม่คาดฝันเหมือนลมอ่ะนะครับได้แบบและคุณได้มาจากความขยันขันแข็งเพราะดาวอังคารเป็นตัวแทนความขยันขันแข็งความขยันขันแข็งเรื่องงานนะถ้าเป็นเรื่องงานก็ขยันขันแข็งเรื่องงานถ้าเป็นเรื่องของการเสี่ยงโชคก็ขยันขันแข็งหาองค์ความรู้นะว่าที่ไหนเขาให้แม่นสำนักไหนบ้านไหนช่องไหนอะไรยังไงแม่นคุณศึกษาเรียนรู้ไปนะครับเดี๋ยวคุณจะเฮงนะครับนะบอกได้เลยว่าชาวราศีกรกฎไม่ต้องกลัวดาวอังคาร นะครับให้คุณกับคุณนะหาโอกาสสวดมนต์ไหว้พระดาวพระอังคารนะครับแล้วคุณจะได้แบบปัจจุบันทันด่วนเลยนะครับนะแต่ดาวราศีอื่นเละเลยนะนะอ่ะก็ขอให้โชคดีครับ